โอเคนะ กลับมานะฮะใน Enderbed นะ Enderbed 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 อะไรนะ โอเคสวัสดี รองเท้าบูเอ้ยบูทนี่บูทเท่าไหร่บูท 0.5 ถ้าตีรวมกันมันมีอยู่ผมมีอยู่ที่บ้านอ่ะมันเป็นถ้าเกิดว่าถ้าเกิดตีรถตีรวมกันเงี้ยเราจะได้เยอะหรือเปล่า โอเคโห ทอง Ender เอาไปเอาไปเอาไป อันนี้ไม่จำเป็นทิ้งตามแมงมุมรองเท้าบูท เต็มว่ะ เรามาแล้วใช่ไหมอันนี้ ผมลืมแปะไว้ด้วยว่าเรามาแล้ว แค่นี้จะมาแล้วฮะ ขึ้นไปด้านบนสุดสิ โอเค ทำลายซะJesus บ้านนี้เราเคลียร์แล้วลืมปักท็อตไม่ได้ปักไว้ก่อน โหนี่อะไรวะเนี่ยเป็นมินิเกมอะไรไม่รู้แต่เราค่อยไม่ยุ่งแล้วกัน เอ้ยนี่อะไร มา เอาละ ไม่รู้มันคืออะไรแต่ตอนนี้ นี่ก่อนละกัน มา ชิบหายละไม่มีทางขึ้นนะ ชิบหายละ มาจริงๆด้วยมาจริงๆด้วยจริงๆด้วยอุ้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 ย โอ้ GG ฮะ ขึ้นไม่รู้ขึ้นยังไงแต่ตอนนี้ โอ้โหครบชุดครบเซต หมดใช่ไหม มีปะ น่าจะหมดแล้วฮะ ไปครับเหลือขึ้นอย่างเดียว ขึ้นขึ้นทางขึ้นทางขึ้น ทางขึ้นเอาเวรกรรม ชิบหายละทางขึ้นขึ้นทางไหนล่ะ มาทางนี้ปะ แล้วประเด็นคือมันพังอะฮะ ทำให้เดินทำให้ออกไม่ได้ ดินตรงนี้ มาบมาบ ปิด cool โอเคเยี่ยม เฮ้ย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 โอ้โหเลเวล เก็บสิเก็บสิ โอ้ให้เลเวลอย่างนี้ โอ้ขอบคุณครับ เอ๊ะ มันชักจะไอ้นี่งงอันนี้ เปิด โอเคโอ้มีทางลง เฮ้ยไม่มีกล่องเหรอ โอ้มีวิมีโอเคโอเคโอเค โอ้คุกกี้ ender pearl แล้วก็ pickaxe iron ไม่เอาแล้วกัน โอ้ชุด ไม่เอา โอเค เยี่ยม บ้านเราอยู่ตรงไหนวะที่เราก่อเมื่อกี้ ต้องกลับจริงๆฮะ ทางไหนด้านขวามือไหมเป็นทางไอ้นี่ ใช่ไหมเป็นทางโอเคใช่ครับ ทางกลับบ้านผม จริงๆผมงงนะ งงมากด้วย โอเค อย่างแรกเลยคือชุดตอนนี้ชุดเต็ม ดาบไปก่อนแล้วกัน ดาบ ยาก็ ยาปลามีอยู่ ฝากชุดไว้กับอันนี้แล้วกันนะฮะ แอปเปิลทองแบบ อันนี้เก็บไว้เดี๋ยวเราไว้รอกิน โอเคมาลอนนี้เราต้องใช้ bucket โนไม่ได้ใช้ มา เมื่อกี้เราไปทางไหนนะ เมื่อกี้คือเราตรง ไปทางนี้ใช่ไหม ไปตรงทางนี้ก็คือว่าเราต้องตรงไปทางนี้เลยแล้วกัน หรือว่ามัน โอเคเราเห็นเบคอนลางๆละ ตรงนู้นใช่ไหมเอาวิ่งไปแล้วกัน โอเคถือว่าเรามาลง แบบนี้แล้วกันนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะ ต้อง ว่าไงกาด ตีมันฆ่ายังไงก็ฆ่าไม่ตายวะผมอยากฆ่าให้มันตายนะ ไปฮะ ยังไงก็ตามเราต้องไอ้นี่ให้ได้ อันนี้ใช่ไหม ใช่ไหมนี่ใช่ไหมEaster Island Star โอเคสรุปคือทางนั้นสินะ ก่อนจะทางนั้นเราลงทางนี้ก่อน อ่ะนะ โอ้โห อะไร อะไรพวก เร็วนะเว้ย เร็วเหมือนกันนะเว้ยบอกไว้ก่อน Guardian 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 ไอ้ปวกเฮ้ย แหมกระจอกว่ะ ยังกระจอกยังกระจอกอยู่ นี่เราได้มาครับ Protect IV เป็นชุดเก่าๆนะฮะ Walking ก็เป็นชุดเก่าเป็นดาบที่อยู่ใน เก่าแล้วง่ายๆคือมันเก่าแล้ว โอเค เราสามารถไปโดยไม่ต้องใช้เรือก็ได้นะจริงๆแต่ว่าทำให้มันเป็นการผจญภัยหน่อยหนึ่งก็คือว่าไปกับเรือ มา โอ้ holy fuck เฮ้ยอะไร ห้ามใช้เรือเลยเหรอ โอเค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  เร็ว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  นี่คืออะไรไม่รู้ฮะช่างมัน ไปฮะเราต้องเข้าทางไหน สึกมี checkpoint ตรงนี้ checkpoint เดี๋ยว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  อะไรพวก อะไรเราจะเก็บเลเวล ไป ไป ไปไกลๆ checkpoint แล้วใช่ไหมเมื่อกี้เราโอเคเรา checkpoint แล้วรอบๆนี้จะมีเป็น เลเวลให้เราใช่ไหม อะไรเงี้ยผมว่าละ เป็นเลเวลให้เราเยี่ยมเลย ชอบมากๆ ทำไมเลเวล8ทำไมมันกระจอกงี้วะฮะ ทำไมมันกระจอกงี้ ตายตั้ง40ฟ้า หายไปเลย โอเคเราลงมาในนี้มีอะไรไหม เปิด no โอเค emerald gunpowder บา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 ไม่จำเป็นไม่จำเป็นปิดไป อุ้ยดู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  emerald emerald โอเคเยี่ยม โอเคทิ้งไปไม่เอาไม่เอาปิดไป เปิด โอเค โอเค emerald emerald มานี่ โอ้ยเดี๋ยว emerald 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 โอเคเยี่ยมไป ลงอีก โอ้โห ลงแล้วกันโอ้โห โอ้โหเดี๋ยว โอ้อะไรวะเนี่ย ไม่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  ไปพวก กระจอกอยู่พวก โอ้โหแม่งดาบกระเด็นแรงมากกระเด็นไกลมาก โอเค เยี่ยม อย่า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  อย่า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  ไปเลยไม่เอา แล้วใช่ไหมหมดแล้วยังหมดแล้วนะ โอเคกล่องตรงนี้ โอ้ย เดี๋ยวโอ้โห ติดค่าอะไรวะเนี่ย Nether Star เมื่อกี้เราโดนอะไร จิบหายแล้ว เมื่อกี้ชุด diamond ที่ไอ้นี่มันใส่ทั้งนั้นเลยนี่ว่า Nether เก็บมาโบโอ้โห IVV 10เท่าไหร่วะ18เอ้ยไม่ใช่18 8แครอทไม่เอาเนื้อเน่าไม่เอา ดาบทองอันนี้ผมได้มาตาไม่เอาแล้วกัน โบหรือโบ สติงโอเคเก็บโบไว้ ตอนนี้ก็คือกลับ โอเคเหลือกลับเหลือกลับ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 ขึ้นไปกลับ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 ขึ้นไป กลับขึ้นไปชิบหายแล้วกลับอยู่ทางไหนวะนี่ไง ไปฮะเราต้องกลับแล้วฮะท่านผู้ชม ก็คือดันทำไมมีแค่นี้วะไม่มี puzzle อะไรเลยเหรอ ก็วิธีการเข้าเมืองก็เข้าง่ายๆขนาดโอ้โหโจรสลัด โจรสลัดมาเฉยเลย โจรสลัดมึงมาได้ไงวะ เดี๋ยว มึง เยอะไปชิบหายแล้ว โอ้โห มีตัวหลอกด้วย โจรสลัดมาไงวะเนี่ย โอ้ยแม่ง เดี๋ยวมึงเอามาอันใหม่กูลองใช้อันใหม่หน่อยเถอะ โจรสลัดใช่ไหมโจรสลัดใช่ไหมโจรสลัด สลัดสิ สลัดเลย สลัดเลย โอเค ในนี้อะไรครับ Hello Guardian What are you doing man พวก option อะไรพวกนี้ เอาละ สักหน่อยแล้วกันนะฮะ ไม่ต้องมาตัวแมปตัวแมป คือ option เราหมดละ เอาละ จะคิวยังไงวะเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวตรงนี้ puzzle ตรงนี้ค่อยมาเล่นทีหลังนะฮะ อ้าวผมโดนในนั้นหลอกอ๋อ โอเคเราเข้าไปในเรือโจรสลัดดู ขึ้นนะมันขึ้นได้มันก็จริงนะแต่ว่า จะขึ้นทางไหนล่ะ ทางขึ้นมันไม่มีอ่ะ ไม่เป็นไร Never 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 เอ้ยนี่ ทำลายหน่อยเถอะ ใช่ไหม TNT ใช่ไหม โอ้ทำลายไม่ได้ด้วยมั้งเนี่ย ไม่เป็นไร เอ้ยเรา ยังสำรวจไม่หมดเลยนะเนี่ย โอ้แต่ว่า จริงๆมันก็อยากจะสำรวจนะแต่ว่าอีกใจจริงก็อีกใจหนึ่งก็ ใจหนึ่งก็ไม่ไหวครับเพราะว่า <laughs> ของเต็มตัว ของมันเต็มตัวจนแบบมันไม่อยากจะไอ้นี่อ่ะ ไม่อยากจะสู้คิดดูสิ จุดสลัดมันมีตั้งนานแล้วไม่เหรอหรือว่าผมเพิ่งรู้ว่ามันมา โอเคดูหน่อยสิ ผมว่ามันก็เป็นแค่รูปปั้นอ่ะ ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่า โมไอปั้นโมไอแล้วมั้งใช่ป่ะ โอเค กลับ เรียบร้อยฮะ สำหรับอันนี้เราได้มาแล้วนะ Easter Island นะ เรา อ๋อมันเป็นเกาะอีสเตอร์ โอเค กลับครับ สบายสบาย ตัวนี้สบายสบาย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาเล่นไอ้นี่หน่อยดีกว่า เราได้ดาบอะไรวะ คาสิโนซอสโอ้โหดีเหลือเกิน ได้คาสิโนซอส คาสิโนซอสผมว่ามันก็ไม่ได้ดีอะไรนะ แต่ว่าเก็บให้มันเป็นที่ระลึกหน่อยแล้วกันว่าเราได้แล้วนะ เราควรจะทิ้ง อันนี้ไป ไม่มีตำรวจไอ้นั่นก็ดี ดีไป จะได้ไม่ต้องไป ยุ่งอะไร นี่ได้เวลแค่เวลเดียวนี้เราได้ดาบขนาดนี้โอ้คุ้มค่า โอเคกลับครับ วันนี้แคสไปหลาย part มากเลยนะแต่ว่ายังไม่ได้ลงเลยนะฮะ ตอนนี้ลงได้ EP เดียวเองถ้าเกิดใครที่ดูตอนนี้นะจำไว้ตอนนี้ลงแค่ EP เดียวนะฮะบอกไว้ก่อนว่าลงได้ EP เดียวเท่านั้น ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันสนุกหรือไม่สนุกสำหรับคนดูแต่ว่าผมคิดว่ามันสนุกดี โอ้โหช้ามากหน่วง เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว โอเค โอเคทุกอย่างเก็บ ยา โอเคเก็บไปหมดตอนนี้ ลูกธนูนี่ไม่ต้องไปเยอะแล้วกันเพราะว่า ไม่ค่อยได้นี่ละ Bro IV พันโอ้โห Infinity Holy shit สบายแล้วครับพี่น้อง ดูหน่อยสิว่าถ้าบวกรวมกันจะได้ไหม ถ้า Infinity บวกนี้ ได้ Infinity 1,200โบวไม่ได้นะฮะ โอเคสรุปคือได้แค่นี้จริงๆฮะ Nether Star ใส่อัน โอเคตอนนี้เวลเราไม่ต้องการเลยฮะ เรามีเยอะมาก โอเคเราเอาอีเตอร์ไป ใส่ก่อน อีสเตอร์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 อีเตอร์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 ก็อีเตอร์ก็อีเตอร์อีเตอร์ ก็อีสเตอร์ก็อีนี่ไง อีสเตอร์ โอเค GG สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะก็ ไปลุยมานะฮะได้มาอันนึงเดี๋ยวไว้คลิปหน้าไปลุยกันต่อนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณน้องๆที่รับชมครับสวัสดีครับ